สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า รองเท้าถูกโฉลก 12 ราศี วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเลือกรองเท้าให้ถูกโฉลก เสริมดวง ซึ่งเหมาะกับในแต่ละราศี งานรุ่ง งานเลิศ วันนี้เรามาเอาใจสาวๆที่รักการแต่งตัว โดยเฉพาะสาวๆที่ชอบรองเท้าเป็นชีวิตจิตใจ เผยเคล็ดลับการเลือกรองเท้าให้ถูกใจตามราศีทั้ง 12 ราศี เพราะรองเท้าก็ถือว่าเป็นไอเทมที่มีความสำคัญที่จะต้องคัดสรรกันหน่อย มาดูกันซิว่ารองเท้าสีอะไรที่ยิ่งใส่ก็ยิ่งเสริมดวงให้งานรุ่งรักเลิศ สาวราศีมังกรเป็นคนพูดน้อย แต่มีความรับผิดชอบเรื่องงานสูงมาก สาวราศีนี้จึงเหมาะกับรองเท้าคู่เก่งที่ให้ความคล่องตัว เช่น รองเท้าแบรนด์ หรือแฟลตชู ยิ่งถ้าเลือกหัวมนเหมือนรองเท้าบัลเล่จะยิ่งทำให้ดูน่ารัก และมีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะใส่คู่กับกระโปรง หรือกางเกงยีนก็ดูดีไปซะหมด สีรองเท้าที่เหมาะสมก็คือ สีน้ำเงิน ฟ้า และน้ำตาล สาวราศีกุม สำหรับสาวที่ชอบเข้าสังคม เป็นคนสนุกสนานเฮฮา และอยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆ อย่างสาวราศีกุม ถ้าเลือกใส่รองเท้าที่มีลูกเล่นประดับประดาแพรวๆ ประกายวิบวับอย่างคริสตัลสี ก็จะช่วยเสริมให้คุณโดดเด่นเป็นที่สนใจ ไปไหนก็เป็นที่รักใคร่เอ็นดูของคนรอบข้างอย่างแน่นอน สีรองเท้าที่เหมาะคือสีสดๆ เช่น สีแดงสด ม่วงสด หรือสีเมทัลลิก พวกสีเงิน สีทองแบบนี้ สาวราศีมีน แม้ภายนอกจะดูขี้อายกว่าสาวราศีอื่นๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแต่งตัวของสาวราศีมีนแล้ว จะยอมน้อยหน้าได้อย่างไร หากคุณเป็นสาวราศีมีนที่กำลังมองหารองเท้าคู่ใหม่ให้กับตัวเองอยู่แล้วก็ แนะนำให้เลือกรองเท้าที่มีสายรัดส้น หรือแบบไม่มีสายรัดก็ได้ แต่ต้องทำจากผ้าซาตินสีหวานๆ เพราะช่วยแสดงความละเอียดอ่อนและโรแมนติกของคุณได้ดี ไม่ว่าจะใส่กลางวันหรือกลางคืน ก็ทำให้คุณงามแจ่มบาดใจระไมตามากๆ สีรองเท้าที่เหมาะคือสีพาสเทล พวกชมพูอ่อนเขียวอ่อน สีน้ำตาล earth tone พวกนี้ก็จะเหมาะกับสาวราศีมีนที่สุดเลยทีเดียว สาวราศีเมษ เรื่องความมั่นใจ ไอเดียบรรเจิด และความเป็น super trendy ของสาวราศีนี้ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ สำหรับรองเท้าคู่โปรดปรานที่ช่วยให้สาวเมษ Lucky in Love และ in game ตลอดกาล ต้องเป็นรองเท้าส้นเล็ก แหลมเปียบ ซึ่งเสริมความเป็นผู้หญิงผู้หญิงของคุณออกมาอย่างแรงแบบไม่มีใครเกิน สีรองเท้าที่เหมาะได้แก่ สีแดงสด ฟ้าสด และน้ำตาล สาวราศีพฤษภ สาวราศีนี้เป็นนักปฏิบัติ ชอบหาอะไรใหม่ๆทำ เข้าข่าย hyper ไม่ยอมหยุดอยู่นิ่ง รองเท้าคู่กายที่ขาดไม่ได้ของเธอจึงต้องเน้นประโยชน์ใช้สอย ทนทาน และดูแลรักษาง่าย พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ นอกจากบูทแล้ว รองเท้าคัชชูหัวมน หรือผ้าใบก็เหมาะมากสำหรับชาวราศีพฤษภ ช่วยเสริมให้ดูเป็นคนหนักแน่น มั่นคง ดูเอาจริงเอาจัง สีรองเท้าที่เหมาะคือ สีดำ น้ำตาล น้ำเงิน แดงเลือดหมู ชาวราศีเมถุน เพราะว่าชาวราศีเมถุน เป็นสาว pretty มีความ smart ปนเซ็กซี่อยู่ในตัว และเป็นนักอ่านแมกกาซีนตัวยงเลยทีเดียว ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากสาวราศีนี้จะอัปเดตเกาะติดเทรนด์แฟชั่นอยู่แถวหน้าเสมอๆ ส่วนในที่ทำงานเธอก็ได้ชื่อว่าเป็น office queen โดยสไตล์การแต่งตัวที่เก๋เลิศเกินหน้าใคร แม้สาวราศีนี้จะขาดไม่ได้เลยกับรองเท้าแบรนด์เนม ซึ่งต้องมีเก็บไว้ในตู้ แต่หากเป็นรองเท้าหัวแหลมเปี้ยว ดูเพรียวชะลูด ก็จะส่งเสริมหน้าที่การงานให้มีอนาคตก้าวไกลได้ สีรองเท้าที่เหมาะคือ สีฟ้า เขียว เหลือง และดำ สาวราศีกรกฎ ขึ้นชื่อว่าเป็นสาว artist ชอบทำอะไรตามอารมณ์ รวมถึงเรื่องของการแต่งตัว หากเธอได้รับการ์ดเชิญไปในงานที่ระบุ dress code ขึ้นมาเมื่อไหร่ สาวราศีกรกฎจะไม่สนใจ ขอใส่แบบที่คิดว่าสวยเด็ดสำหรับเธอเท่านั้น มีอารมณ์ส่วนตัวสูง ไม่สนใจกฎระเบียบ รองเท้าที่พวกคุณเธอชอบคงไม่พ้นรองเท้าผ้าใบ แต่ถ้าอยากจะทำให้ดูเป็นสาวนุ่มนวลขึ้นมาหน่อย รองเท้าส้นเตี้ยก็ดูจะเหมาะที่สุด ส่วนสีก็จะเป็นสีน้ำตาล ฟ้า น้ำเงิน สีเขียว เป็นต้น สาวราศีสิงห์ เป็นคนชอบแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดอินเทรนด์ตลอดกาล ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นสาวกแบรนด์เนมอันดับต้นๆก็ว่าได้ ถ้ามีรางวัลแต่งตัวดียอดเยี่ยม ต้องขอยกตำแหน่งนี้ให้เธอไปครอบครอง เพราะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใส่ ก็มักได้รับคำชมจากคนรอบข้างเสมอๆ รองเท้าที่จะช่วยสร้างเสน่ห์และส่งเสริมความน่ารักให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับชาวราศีสิงห์ ต้องเป็นรองเท้าส้นสูงปรี๊ด รับรองว่าขาจะดูเรียวเพรียวเซ็กซี่ทุกย่างก้าวที่เดิน แต่ยังไงก็อย่าเพลินกระหน่ำความสูงมากจนเกินไปล่ะ เดี๋ยวจะปวดหลังเอา จะหาว่าไม่เตือน สีรองเท้าที่เหมาะคือ สีแดง ส้ม ทอง และเงิน สาวราศีกัน เซนส์ในการแต่งตัวเป็นคุณสมบัติโดดเด่นของชาวราศีกัน ซึ่งมีความสามารถเฉพาะตัวในการ mix and match เสื้อผ้า รองเท้า และกระเป๋าให้เข้ากันได้อย่างไม่มีที่ติ หากสาวราศีกันเลือกใส่รองเท้าสไตล์คลาสสิกยอดฮิต อย่างเช่นรองเท้าส้นสูงไม่มีสายรัด หรือเปิดด้านหน้า ก็จะช่วยให้การงานปลอดโปร่งจากปัญหา หรืออุปสรรคมาขัดขวาง ทำอะไรก็ราบรื่น ผ่านฉลุยลูกเดียว สีรองเท้าที่เหมาะได้แก่ สีเขียวหยก ม่วง น้ำตาล และดำ สาวราศีตุล แม้จะให้ความสำคัญกับความเนี้ยบเป็นอันดับหนึ่ง แต่สไตล์การแต่งตัวของสาวราศีตุลก็ยังคงนิยมความเรียบง่ายเข้าไว้ก่อน เพราะยึดคติที่ว่า less is more คือยิ่งน้อยชิ้นเท่าไหร่ยิ่งดี และด้วยบุคลิกเรียบโก้ ก็แน่นอนว่ารองเท้าที่สาวราศีตุลมีไว้ เป็นเพื่อนคู่ใจ จึงไม่ค่อยมีดีเทลจุกจิกนัก กระนั้นถ้าหากเลือกรองเท้าส้นเตารีด มาใส่สักคู่ เพราะจะช่วยนำพาความมั่นคงก้าวหน้ามาสู่ชีวิต มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน พูดจาอะไรก็ดูน่าเชื่อถือ สีรองเท้าที่เหมาะคือ สีขาว เอิร์ธโทน ฟ้า และน้ำเงิน สาวราศีพิจิก ลักษณะเด่นของสาวราศีนี้คือเป็นคนขรึม ชอบใช้ชีวิตแบบอิสระ และมีโลกส่วนตัวสูง แม้บางครั้งเจ้าอารมณ์ เอาใจยาก แต่ก็มีข้อดีคือโกรธง่ายหายเร็ว ถ้าใส่รองเท้าแบบเปลือยๆ ก็จะช่วยเสริมท่วงท่าลีลาการเดิน เปิดทางให้เป็นคนกว้างขวาง มีคนเมตตา คิดจะลงทุนทำอะไรก็ไม่ติดขัด สีรองเท้าที่เหมาะคือสีแดงเข้ม น้ำเงิน และดำ สาวราศีธนู สาวราศีธนูเป็นคนช่างแต่งตัว ขี้เล่น และชอบสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ให้กับชีวิต ดังนั้นจึงไม่มีรองเท้าแบบไหนจะเหมาะกับสาวราศีนี้ เท่ากับรองเท้าหนังสีสันชวนเตะตา ที่มาพร้อมกับลูกเล่นวัสดุตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบ ดอกไม้ เฟอร์ หรือผ้าพิมพ์ลายกราฟิก ซึ่งนอกจากจะทำให้คุณมีลีลาสวยสง่าทุกโอกาสแล้ว ยังส่งเสริมโชคดีทางด้านการเงินอีกด้วย สีรองเท้าที่เหมาะคือ สีแดง สีม่วง สีเขียว และสีชมพู ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ